ก่อนหน้านี้มีคลิปวิดีโอหนึ่งที่เราคุยกันถึงเรื่องนิ่วที่ไตในเรื่องสาเหตุการป้องกันและอาการนะคะ ในวิดีโอนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนิ่วระบบทางเดินปัสสาวะ ซึ่งกล่าวถึงไตท่อไตกระเพาะปัสสาวะว่ามีความเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไร และการรักษาในอนาคตจะเป็นอย่างไร จะเห็นได้ว่านิ่วที่ไตนะคะมีลักษณะที่แตกต่างกันมีทั้งเหมือนเม็ดกรวด แล้วก็เหมือนเขากวางนะคะ แล้วก็เหมือนฟองน้ำแต่อย่างไรก็แล้วแต่ถ้าไม่มีการป้องกันหรือรักษาที่ถูกต้องเมื่อเกิดแล้วก็จะเกิดอันตรายต่อไตได้ ส่วนนิ่วที่ท่อไตนะคะ บางทีก็อาจจะเกิดจาก นิ่วที่ไตเนี่ยที่มันสลายแล้วก็ตกลงมาที่ท่อไตนะคะ ที่เป็นสายยาวๆ แต่ว่ามันยังค้างค้างอยู่ที่ท่อมันจะทำให้เกิดการที่อุดตัน แล้วก็ท่อไตบวม แล้วก็จะมีของเสียหรือว่าน้ำปัสสาวะท้นไปที่ไตก็เกิดอันตรายได้ อย่างเช่นไตวายหรือไตติดเชื้อนะคะ ถ้าไม่ได้รับการรักษาเร่งด่วน
ส่วน
นิ่วที่กระเพาะปัสสาวะนะคะ ก็จะพบเจอเป็นแบบลักษณะเหมือนทราย หรือว่าขนาดเล็กน้อยกว่า 1 เซนหรือขนาดใหญ่เท่ากับไข่เป็ดไข่ไก่นะคะ ซึ่งจะเกิดจากที่กระเพาะปัสสาวะเองเป็นการสะสม ถ้าปล่อยไว้นะคะ อาจจะมีการอุดกั้นทางเดินปัสสาวะ และเกิดอันตรายได้อีกเช่นกัน ตอนนี้เราก็ทราบถึงลักษณะของนิ่วทั้ง 3 ชนิดแล้วนะคะ ในคลิปวิดีโอต่อๆไปเราจะคุยกันถึงเรื่องการรักษาไม่ว่ากันจะเป็นการรักษาด้วยการกระแทกด้วยลมนะคะ หรือว่าการผ่าตัดเปิด หรือการผ่าตัดส่องกล้องที่มีแผลเล็กน้อย หรือแม้แต่การผ่าตัดส่องกล้องตามช่องตามรูที่ไม่มีแผลเลยนะคะ ถ้าอยากทราบหรืออยากรู้ก็กด Subscribe นะคะ ติดตามกันต่อไปและจะนำคลิปวิดีโอดีๆมาแชร์กันนะคะ